ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสอนการทำเกียรติบัตรของ นักศึกษานะครับผม โปรแกรมที่ใช้คือ illustrator นะครับคือโปรแกรมตัวนี้ครับผม illustrator ก็ไปหาโหลดมาใช้ได้เลยก็คือตัวนี้ครับตัวนี้ นะครับ เป็นเวอร์ชันCS2 นะครับผม มันล่าสุดน่าจะเป็น CS6 แล้ว แต่ว่า CS2 นั่นก็พอแล้วนะฮะ นี่คือกระดาษ A4 ของเรานะครับผม แล้วก็สังเกตว่าตัวนี้มันคล้ายกับ Photoshop หมดเลยนะฮะก็เป็นตระกูลเดียวกันกับ Adobe นะครับถ้าเป็นตระกูลของ Adobe นะฮะใช้ได้กันหมด ใช้ได้ด้วยกันหมดนะครับไฟล์ต่างๆนำเข้ามาได้ ครับผมอย่างแรกนะครับ วิธีทำก็ ไปที่คำว่าไฟล์ตัวนี้ก่อนนะครับไฟล์แล้วก็ new ครับผมเพื่อในการสร้างนะครับเราก็จะเห็นว่า มันจะมี หน้าต่างขึ้นมาใช่ไหมครับสังเกตว่าเราเลือกไซส์นะครับเป็น A4 นะครับผม แล้วก็ ตัวนี้ตั้งชื่อก็ได้ไม่ตั้งก็ได้ครับตัวนี้จะเป็นแนวตั้งนะครับแนวนอน เกียรติบัตรนี้เราใช้แนวนอนตัวนี้ไม่ต้องยุ่งกับมันก็ได้ครับผม ก็แนวนอนแล้วก็กดโอเค เราก็จะเห็นว่าเป็นกระดาษ A4 ขึ้นมานะครับ เป็นสี่เหลี่ยม เรามาดูพื้นที่ในการที่เครื่องปริ้นจะปริ้นนะครับผม เรามาที่คำว่า view นะครับแล้วมาให้มันชื่อให้มันโชว์คำว่าตัวนี้ฮะโชว์ เห็นไหมจะเป็นเส้นปะเส้นปะตัวนี้คือบริเวณที่เครื่องปริ้นที่จะปริ้นออกมานะครับผม วิธีใช้งานเครื่องมือนะครับก็มีแค่นี้ครับผม ไม่ได้ยุ่งยากอะไร ก็มีตัว select tool นะครับแล้วก็ ตัว type นะครับตัวพิมพ์ตัวนี้เราใช้แค่2ตัวนี้ครับผม อันอื่นไม่ต้องจำนะครับ แค่2ตัวนี้พอละก็เป็นละ นะครับ วิธีใช้งานนะครับอย่างแรกก็ พิมพ์นะครับวิธีพิมพ์ก็ ดับเบิลคลิกนะครับผม วางไว้ตรงไหนก็ได้ลืมบอกนะครับ ให้เราแบ่งหน้า เขาเรียกว่า ไม้บรรทัดก่อนครับผมให้แสดงเป็นไม้บรรทัดก่อน คำว่าตัวนี้ครับ view แล้วก็ show ruler อยู่ไหนตัวนี้ครับผมกด Ctrl R ก็ได้ครับกดครั้งหนึ่งเห็นไหมครับมันจะขึ้นไม้บรรทัดขึ้นมา ตัวนี้มีไว้ประโยชน์ยังไงวิธีย่อขย ก็เวลาเราจะทำเห็นไหมครับมันจะเป็นเส้นอย่างนี้ เนี่ยเวลาดึงเส้นเวลาเราจัดตำแหน่งภาพข้อความอะไรเนี่ยจะได้ง่ายขึ้น วิธีย่อขยายกระดาษนะครับผมให้กด alternate ALT นะครับอยู่ที่คีย์บอร์ดนะครับไม่ใช่ปุ่ม A ปุ่ม ALT นะฮะ กดค้างไว้แล้วก็หมุนลูกกลิ้งที่เมาส์ครับผม เห็นไหมครับมันจะขยาย แบ่งหน้ากระดาษยังไงครับมาที่ตัวนี้ครับผม มาที่สี่เหลี่ยมตัวนี้แล้วก็มาวาดเห็นไหมครับมันจะเป็นกากบาท เอาตัวนี้กัน วาดลงมานะครับ ส่วนนี้แล้วก็ปล่อย มันจะขึ้นจุดๆตรงกลางนะครับ ให้เรามาคลิกที่ไม้บรรทัดตรงกลางไม้บรรทัดแล้วก็ลากเส้นมันมาครับผม แล้วก็ปล่อย ข้างบนครับผมแล้วก็ลากเส้นลงมาแล้วก็ปล่อย เราได้มาละ ตัวนี้เพื่ออะไรก็เพื่อให้ง่ายต่อ การจัดตำแหน่งข้อความนะครับต่อไปก็พิมพ์ข้อความครับพิมพ์เหมือนธรรมดา พิมพ์คลิกข้อความก่อน แล้วก็สังเกต layer ตรงนี้นะฮะ คลิกข้อความปุ๊บ เห็นไหมฮะมันจะขึ้น layer ขึ้นมา ตรงนี้ให้เปิดก่อนครับเปิดสามเหลี่ยมเห็นไหมฮะ จะเป็นตัวนี้ถ้าเราเลือกตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวที่เราเลือกมันจะเป็นตัวนี้นะครับเป็นสีฟ้า กระพริบปึ๊บปึ๊บอยู่ ให้เรามาเทียบฟอนต์ข้างบนนะครับเป็นฟอนต์ ให้เลือกเป็นภาษาไทยนะครับที่สารบัญอะไรก็ได้ครับผม แล้วก็เลือกขนาดเอาประมาณสัก60ก็ได้ มาแล้วครับพิมพ์ ในที่นี้เดี๋ยวผมขอ Copy มาก่อนพอดีผมทำไว้เสร็จแล้วอันหนึ่ง นะครับตัวนี้ครับผม ตัวนี้ คลิกขวา ทันทีเห็นไหมฮะ สมมติ พิมพ์มานะฮะเวลาเราพิมพ์นะครับผม ข้อความแต่ละข้อความเราสามารถโยกย้ายข้อความไปหากันได้อย่างเงี้ยคลิกค้างไว้แล้วก็มาวางไว้แล้วก็ปล่อยเห็นไหมฮะ ตัวนี้กด delete ออกไปเลย สังเกตว่ามันจะเป็นสามเหลี่ยมขึ้นมาใช่ไหมครับ อาจจะเป็นสี่เหลี่ยมขึ้นมาแล้วก็จะมีตัวสี่เหลี่ยมเล็กอยู่ตรงกลางแสดงว่าตัวนี้เป็นจุดกึ่งกลางแล้วก็มาวางให้มันกึ่งกลางกับภาพนะเห็นไหมฮะ มันจะกึ่งกลางภาพพอดี นะครับ สังเกตว่าข้อความแต่ละข้อความเนี้ยเราสามารถโยกย้ายปรับขนาดปรับขยายขนาดแบบนี้ง่ายครับผมเห็นไหม แบบนี้ก็ได้ครับ เราก็ปรับ ย่อขยายพวกนี้หนึ่งมันถ้าทำแบบนี้มันยืดหยุ่นกว่าใช้ Word นะครับผม พวกรูปภาพก็เหมือนกันแล้วก็ดึงมาใส่แล้วก็มาย่อขยายได้ อย่างเงี้ยอย่างโลโก้ของกศนเนี่ย แล้วก็ดึงมาเนี่ยฮะจัด โลโก้กด Shift ก็ได้ ถ้ามันเบี้ยวใช่ไหมครับกด Shift ครั้งหนึ่ง เอาที่ TS ที่ กดชิปนะครับที่คีย์บอร์ด กดชิปแล้วก็เวลาขยายรูปมันจะไม่เปลี่ยนครับเห็นไหม รูปมันจะไม่บิดเบี้ยว พอดี นะครับ ขอข้ามขั้นตอนไปนิดนึงนะครับพอดีพอเราใส่ข้อความอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะเป็นหน้าต่างตัวนี้นะครับ มันจะเป็นหน้าต่างตัวนี้ นะฮะ มันจะเป็นหน้าต่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เวลาเราเปลี่ยนชื่อนะครับเวลาเราเปลี่ยนชื่อเราก็คลิกที่ชื่อนี้เลย ก็ดับเบิลคลิกเปลี่ยน
200ได้หรอมันบอกจ้ะ
แล้วก็เปลี่ยนนะครับ ที่ผมทำไว้เส้นตรงนี้ก็คือว่า มันจะพอดีเพราะว่ากระดาษสำเร็จรูปของเราเนี่ยมันมีกรอบนะครับมันมีกรอบทองให้เรียบร้อยแล้ว ก็เลยกำหนดว่าข้อความ มันต้องอยู่ในบริเวณกรอบทองที่กระดาษนะครับผมก็ทำมาเป็นนี้ นะฮะ สังเกตว่าแต่ละแถว เราสามารถขยับเขยื้อนได้ใช่ไหมครับเนี่ยตัวนี้เราสามารถขยับเขยื้อนได้ โปรแกรมตัวนี้ถ้าเราขยายใช่ไหมครับ มันก็ยังชัดอยู่นะเห็นไหมตัวหนังสือก็ยังคมกริบอยู่ ใช่ไหมครับ มันจะไม่แตกนะครับเวลาปริ้นออกมาเนี่ยตัวหนังสือนี่จะคมมากนะครับจากโปรแกรมตัวนี้ ครับผม เวลาปริ้นงานก็เหมือนกันครับเวลาปริ้นก็ กดไฟล์ แล้วก็ปริ้น นี่ฮะ เห็นไหมครับมันจะพอดีเป๊ะแล้วก็เลือกเครื่องปริ้นของเรานะครับว่าเครื่องปริ้นตรงไหนแล้วก็ปริ้นออกมาอันนี้แนวตั้งนะฮะแนวตั้ง แนวนอนของเราเป็นแนวนอนนะครับนี่ตัวอย่างแล้วก็ปริ้นออกมาก็ได้เกียรติบัตร ครับผมก็ จบการ เพียง